ปัจจุบัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของข่าวสารที่แพร่กระจายบนโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่เป็นข่าวปลอม
ธนาคารสมัยนี้ดีจังเนาะไม่ต้องไปติดต่อให้ยุ่งยากเลย
อ่ะทำไมล่ะ
ก็นี่ไงนี่มีโฆษณาบน Facebook บอกว่านี่ธนาคารน่ะปล่อยสินเชื่อส่วนบุคคล เอส เอ็ม อี ให้วงเงินตั้งแต่ ห้าหมื่น จนถึง ห้า ล้านเลย โดยไม่ต้องมีเอกสารแล้วก็ไม่ต้องกรอกให้ยุ่งยาก ง่ายๆ เพียงแค่กดลิงก์เข้าไปแบบนี้เลยนี่นี่เดี๋ยวฉันก็จะแชร์ให้เพื่อนด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแชร์อย่าเพิ่งกดลิงก์อะไรทั้งนั้นนะเดี๋ยวเราอ่ะจะเข้าไปตรวจสอบดูก่อนว่ามันจริงหรือเปล่า
อ้าวแล้วเราจะเช็คยังไงล่ะ
ก็นี่ไงเราสามารถเข้าไปตรวจสอบกับเว็บไซต์ของธนาคารก็ได้หรือไม่งั้นน่ะเดี๋ยวเราโทรไปเลยโอเคไหม
ได้เลยโทรเลย
เออ อ่ะเราโทรละ
ในปัจจุบันค่ะข่าวปลอมได้ถูกส่งต่ออย่างรวดเร็วนะคะในสื่อโซเชียลมีเดียนะคะโดยข้อมูลชุดข้อมูลต่างๆที่ถูกเผยแพร่เนี่ยส่วนมากก็ไม่ได้รับการคัดกรองหรือตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริงๆนะคะซึ่งทางมิจฉาชีพก็ใช้ช่องทางตรงนี้ค่ะในการสร้างชุดข้อมูลที่เป็นข่าวปลอมขึ้นมาเพื่อทำการหลอกลวงประชาชนยกตัวอย่างเช่นการส่ง เอส เอ็ม เอส มานะคะหลอกให้กดลิงก์นะคะคลิกรับสวัสดิการหรือรับเงินต่างๆซึ่งจริงๆก็เป็นชุดข้อมูลปลอมที่มิจฉาชีพนั้นสร้างขึ้นมานั่นเองค่ะ
เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ประชาชนได้รู้ทันข่าวปลอม ทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม จึงแนะนำให้ประชาชนสังเกตจุดสำคัญ สิบ ข้อ ที่มีลักษณะเป็นข่าวปลอมดังนี้ ข้อความพาดหัว ข่าวปลอมมักมีข้อความพาดหัวที่ดึงดูดความสนใจ และเครื่องหมายอัศเจรีย์ที่ทำให้น่าตื่นตระหนก ดูไม่น่าเชื่อถือ สังเกตที่ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ข่าวปลอมจำนวนมาก เปลี่ยนแปลง ยู อาร์ แอล เพียงเล็กน้อยเพื่อเลียนแบบแหล่งข่าวจริง สังเกตแหล่งที่มา ตรวจดูให้แน่ใจว่าเรื่องราวเขียนขึ้นโดยแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือ และมีชื่อเสียงด้านความถูกต้อง หากเรื่องราวมาจากองค์กรที่ชื่อไม่คุ้นเคย ให้ตรวจสอบที่ส่วนเกี่ยวกับเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม มองหาการจัดรูปแบบที่ไม่ปกติ เว็บไซต์ข่าวปลอมจำนวนมากมักมีการสะกดผิด หรือวาง layout ไม่ปกติ พิจารณารูปภาพ ข่าวปลอมมักมีรูปภาพหรือวิดีโอที่ไม่เป็นความจริง เราสามารถค้นหาเพื่อตรวจสอบได้ว่ารูปภาพเหล่านั้นมาจากที่ไหน ตรวจสอบวันที่ เรื่องราวข่าวปลอมอาจมีลำดับเหตุการณ์ที่ไม่สมเหตุผล หรือมีการเปลี่ยนแปลงวันที่ของเหตุการณ์ ตรวจสอบหลักฐาน ตรวจสอบแหล่งข้อมูลของผู้เขียนเพื่อยืนยันความถูกต้อง ดูรายงานอื่นๆ หากไม่มีแหล่งที่มาอื่นๆที่รายงานเรื่องราวเดียวกัน อาจระบุได้ว่าข่าวดังกล่าวเป็นข่าวปลอม เรื่องราวนี้เป็นเรื่องตลกหรือไม่ บางครั้งอาจแยกข่าวปลอมจากเรื่องตลกหรือการล้อเลียนได้ยาก ให้ตรวจสอบดูว่าแหล่งที่มาของข่าวขึ้นชื่อเรื่องการล้อเลียนหรือไม่ และรายละเอียดตลอดจนน้ำเสียงของข่าวฟังดูเป็นเรื่องตลกหรือไม่ เรื่องราวบางเรื่องอาจตั้งใจเป็นข่าวปลอม ใช้วิจารณญาณเพื่อคิดวิเคราะห์เรื่องราวที่เราอ่าน และแชร์เฉพาะข่าวที่เราแน่ใจว่าเชื่อถือได้เท่านั้น
ซึ่งในปัจจุบันนะคะประชาชนก็ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมออนไลน์เนี่ยจำนวนมากวันวันหนึ่งนะคะโดยเฉลี่ยก็มีหลายร้อยรายนะคะที่ตกเป็นเหยื่อมูลค่าความเสียหายต่อวันนะคะสูงถึงหนึ่งร้อยล้านบาทเลยนะคะดังนั้นจึงขอเน้นย้ำให้ประชาชนทุกคนรับข้อมูลนะคะอย่างกันอย่างมีสตินะคะแล้วก็ ผู้ใดนะคะเผยแพร่แชร์ข่าวปลอมลงในสื่อโซเชียลมีเดียนะคะท่านมีความผิดทางอาญานะคะตามพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ
เห็นไหมสรุปว่าตอนนี้ธนาคารอ่ะเขาไม่ได้ปล่อยเงินกู้ผ่านเพจนี้นะแต่เป็นการแอบอ้างชื่อของธนาคารเพื่อสร้างความเข้าใจผิดเฉยๆแล้วอีกอย่างอ่ะตอนเนี้ยหน่วยงานกระทรวงดีอีอ่ะเขาก็ออกมาแนะนำวิธีการดูข่าวปลอมแล้วนะ
นั่นไงเกือบโดนหลอกแล้วเรา อย่างเงี้ยต้องไปแจ้งข้อมูลข่าวสารให้คนอื่นเขารู้ด้วย จะได้ไม่ต้องโดนหลอก
อ่าใช่ตอนเนี้ยเขามีหน่วยงานที่ช่วยตรวจสอบเรื่องข่าวปลอมด้วยนะเห็นไหม
ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย โดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานในการช่วยตรวจสอบ หรือแจ้งข่าวที่มีผลกระทบต่อคนในวงกว้าง เมื่อพบข่าวปลอมหรือน่าสงสัย สามารถไปตรวจสอบได้ที่